นี่ครับพอ คั่วมาคั่วไปนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับมันก็จะออกเป็นลักษณะนี้ครับเม็ดก็จะโตขึ้นเห็นไหมครับ เม็ดจะพองขึ้นครับนี่ครับ คั่วครั้งแรกนะครับยังไม่รู้ว่ารสจะเป็นอย่างไรนะครับ อาจจะต้องลองไปดูว่ายาเขาเย็นนะครับอันนี้ ประมาณนี้นะครับ เราจะต้องรู้สึกได้ด้วยตัวเราเองนะครับว่า เมล็ดกาแฟของเราเนี่ย เขาเป็นอย่างไรนะครับ ใช้ความรู้สึกนะครับ นี่ครับ